สวัสดีค่ะ วันนี้มีแคนตาลูปค่ะ เมนูเจ้าตัวเล็ก แคนตาลูปปั่นวันนี้จะทำให้น้องอารมณ์ดีทั้งวันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้แม่จะทำแค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะคะเปลือกล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นเล็กๆ
ปอก
แบบนี้เตรียมเอาเข้าเครื่องปั่นจ้า
แคนตาลูปรสชาติหวานมากๆ แม่แอบชิมไปแล้วค่ะ เป็นแคนตาลูปจากหน้าสวน import มาจากยโสธรเลยค่ะ ตอนนี้เอาลงเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาแล้วทำการปั่นได้เลยค่ะ ช่วงนี้แม่ป้อนอาหารน้องนะคะ ตอนเช้าคืออาหารหนึ่งมื้อค่ะ และช่วงบ่ายเป็นผลไม้เพิ่มอีกหนึ่งมื้อค่ะ ตอนบ่ายจะเป็นอะไรที่ฟินมากค่ะ เพราะว่าได้หลากหลายรสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลมะละกอ หรือว่าแคนตาลูปมีอะไรแม่ก็จะปั่นไว้ให้เลยปั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
รอบนี้แคนตาลูปหวานน้ำฉ่ำๆเลยแม่ไม่ต้องเพิ่มน้ำเลยนะคะ หั่นแค่แคนตาลูปแล้วเอาเครื่องปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ละเอียดกลิ่นหอมหวานฉ่ำๆเลย
เนื้อสีสวยละเอียดเตรียมเสิร์ฟเจ้าตัวเล็กจ้า
จัดใส่ถ้วยเสิร์ฟแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เหลือแม่จะเก็บเข้าฟิตไว้ให้น้องค่ะ ทานมื้อต่อๆไปค่ะ
พอแม่เอาแช่ช่องฟิตแล้ววันต่อไปอยากเอามาให้น้องทานนะคะ ก็เอาออกจากช่องฟิตไว้แล้วก็ทิ้งไว้สักพักก็จะเป็นเนื้อเหลวๆแล้วค่ะ สามารถป้อนน้องได้เลยค่ะ
ไม่ต้องเอาไปอุ่นเตาไฟนะคะ